สวัสดีนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .4 วันนี้นะคะ การทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน โดยครูชนิดาแก้วสุกใสนะคะ เมื่อวานเราทบทวนไปแล้ว เศษเกิน เศษส่วนแท้แล้วก็จำนวนคละมันเป็นยังไงนะคะ วันนี้การทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินต่อนะคะ ดูนะคะว่าทำยังไงดูตัวอย่างก่อนจำนวนคละคือประกอบด้วย จำนวนเต็ม จำนวนเต็มก็คือจำนวนนับตัวนี้ใช่ไหมคะนี่1นี่1ใช่ไหมคะ1บวก1เป็น2ใช่ไหมคะแล้วตามด้วยเศษส่วนแท้จากเมื่อวานก็คือ2เศษ1ส่วน5ใช่ไหมคะการเขียนจำนวนคละนะคะ นี่คือการเขียนจำนวนคละดูนะคะการทำจำนวนคละกลับให้เป็นเศษเกินทำยังไงเอ่ย ตัวนี้1บวก1ก็คือเศษ5ส่วน5เศษ5บวกเศษ5ส่วน5แล้วก็บวกเศษ1ส่วน5คือตัวนี้เลย เอาการบวกเศษส่วนตัวส่วนเท่ากันเอาตัวเศษมาบวกเลย5บวก5บวก1ได้เท่ากับ5บวก5เท่ากับ10 10บวก1เป็น11ใช่ไหมคะ5บวก5เขียนให้อยู่ในรูปการคูณคือ5มีกี่ตัวคือ2แล้วเลขอะไรก็คือเลข5ก็คือ2คูณ5บวก1 2คูณ5ได้10 10บวก1เป็น11คือเขียนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินข้อนี้ก็คือได้11ส่วน5เอาดูตัวอย่างข้อถัดไป ดูรูปนี้นะคะรูปนี้1 1 1 1รูปนี้แบ่งออกเป็น6ส่วนเขาแรงเงาหรือระบายสีไป5ส่วนนะคะ เขียนเป็นได้ก็คือ1บวก1บวก1แล้วก็บวกด้วยเศษส่วนแท้ก็คือเศษ5ส่วน6ใช่ไหมคะ1ในที่นี้1ในที่นี้สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเศษ6ส่วน6เศษ6ส่วน6เศษ6ส่วน6การบวกเศษส่วนตัวส่วนเท่ากันเอาตัวเศษมาบวกเลย6 6บวก6บวก6บวก5เอาเมื่อกี้การทำ เขียนบวกให้อยู่ในรูปการคูณเอานับ1 2 3มี3ตัว แล้ว มันคือเลขอะไรก็คือ6แล้วก็บวกด้วย5 6 3คูณ6 18 18บวก5 23สามารถเขียนเป็นเศษเกินได้ก็คือ23ส่วน6สามารถสรุปได้ว่าการเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินทำได้โดยนำตัวส่วนคูณกับจำนวนนับแล้วบวกด้วยตัวเศษ ผลลัพธ์ที่ได้เป็นตัวเศษของเศษเกินโดยมีตัวส่วนคงเดิมพูดง่ายๆตัวหนังสือยากดูตัวอย่างนะคะครูจะให้นักเรียนทำแต่ตัวอย่างครูเลยตัวอย่างที่1 2เศษ1ส่วน5วิธีทำ2เศษ1ส่วน5เท่ากับ ตัวนี้คือตัวส่วนตัวนี้คือตัวเศษตัวนี้คือจำนวนนับ ตัวนี้คือเศษ อันนี้คือส่วนตัวนี้คือจำนวนนับ เวลาทำ เอาตัว จำนวนนับจำนวนนับ คูณส่วน บวกด้วยเศษ ตัวส่วนเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมอ้าวก็คือ2คูณ5บวก1 2คูณ5ได้10 10บวก1เป็น11สามารถเขียนเป็นเศษเกินได้ก็คือเศษ11ส่วน5ข้อถัดไป3เศษ5ส่วน6อ้าวเหมือนกันเลยเอา3มาคูณ6แล้วก็บวกด้วย5 3คูณ6บวก5 6 3 18ได้กับข้อเมื่อกี้เลยหรือ นักเรียนจะสลับแบบนี้ก็ได้ เอาตัวส่วนเริ่มจากข้างล่างเลย6คูณ3บวกด้วย5ส่วนด้วย6คำตอบคือได้เท่ากันเหมือนกันนะคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในสมุด4ข้อนะคะแสดงวิธีทำเหมือนตัวอย่างที่ครูทำให้ดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ